ายตุระหนองว่าครับ อดีตครับเป็นพนักงานประจำคือเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ จากสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับ ก็สาขาก็บอกโดยตรงแล้วครับว่าทำงานจบตั้งแต่จบมาก็เป็นเกี่ยวกับการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยตรง พอหลังจากนั้นมาครับผ่านไปประมาณสัก 5-6 ปีครับจากการที่ว่าเราทำงาน ตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนี้คือมันจะใช้แรงพูดง่ายครับว่าใช้แรงต่อให้เราเป็นหัวหน้าเราก็ทำงานเหมือนกันทุกคน คือจะใช้แรงในการทำงานสักส่วนใหญ่สักส่วนมากเลยครับการขับรถก็ต้องขับด้วยตนเอง การตรวจวัดก็ต้องไปตรวจวัดด้วยตนเองรับผิดชอบแทบจะทุกอย่างด้วยตนเองครับ สัญญาณมันเริ่มเตือนมาครับว่าร่างกายเราเริ่มจะไม่ไหว ตอนที่ไปทำงานมาช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่เป็นช่วงจะหยุดปีใหม่เราจะกลับบ้านครับนอนพักผ่อนอยู่เตรียมตัวที่จะ พูดง่ายว่าเตรียมตัวจะเดินทางนั่นแหละครับนอนคว่ำอยู่ครับเล่นโทรศัพท์เพื่อรอ น้องๆในการเตรียมตัวไปปรากฏว่าครับพอจะลุกขึ้นไปครับเตรียมตัวแล้วจะเดินทางไปเรียบร้อยแล้วครับลุกขึ้นครับไม่สามารถที่จะ เดินได้ครับ หลังตึงครับหลังแข็งครับปวดมากเลยครับพูดง่ายๆว่าเดินไม่ได้เลยครับณตอนนั้นนั่นคือสัญญาณแรกครับ ในวันนั้นผม จะเป็นคนขับรถกลับบ้านแต่ก็ขับไม่ได้ก็ต้องให้พี่เขยมาขับให้นั่งหลังถูกแบบนี้เลยครับ นั่งหลังตรงแบบนี้ท่าเดียวเลยครับตั้งแต่กรุงเทพไปถึงร้อยเอ็ดเลยครับตอนนั้นท่าเดียวจริงๆท่าแบบนี้เลยครับนั่นคือสัญญาณเตือนแรกครับฉีดยาไปอยู่ประมาณ 3-4 เข็มครับถึงหายครับ 3-4 วันครับหาย รอบนั้นโอเคครับก็ไม่ได้เอะใจครับ ประมาณครั้งที่สอง เป็นรอบนี้ก็เป็นอีกครับ แต่ตอนนี้มันจะปวดอยู่ข้างใน ซึ่งเราผมก็ไม่รู้ว่ามันปวดแบบจากกระดูกหรืออะไรแต่มันปวดจากข้างในณรอบสองเนี้ยก็คือแบบว่าก็ไปฉีดยาอีกเหมือนเคยก็ฉีดยาเหมือนเคยก็หายอีกเหมือนเดิมทำงานได้ปกติ พอรอบที่สามเนี่ยแหละครับรอบที่สามคือเป็นมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ เมื่อปีที่แล้วถ้านับถึงณตอนนี้ก็ครบปีพอดี รอบนี้เป็นหนักครับหนักตรงที่เขาว่า ในช่วงก่อนที่ผมเป็นเนี่ย มันยังมีอาการเรียกว่าตึงๆอยู่นะฮะแล้วผมมีอาการขับรถจากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์ขับรถจากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์ทุกๆอาทิตย์เพราะว่ากลับไปดูแล พ่อเมียเนาะพ่อตานะก็ต้องพูดเลยครับว่าคือในช่วงนั้นกลับบ้านทุกอาทิตย์เพราะว่าเขาป่วย ตอนนั้นแหละครับหลังผมเริ่มตึงครับตึงขึ้นเรื่อยๆครับทั้งตึงทั้งปวดครับพอในช่วงที่ มันสุดๆแล้วช่วงนั้นนะครับขับไปถึงบ้านที่เพชรบูรณ์ครับ ผมไม่สามารถที่จะเดินได้อีกเลยครับ ผมไม่สามารถที่จะขยับตัวแบบจะเดินลุกขึ้นแล้วก็เดินเหมือนคนปกติได้ ทำไม่ได้ครับ คือลุกขึ้นเดินแค่2 ก้าวเท่านั้นแหละครับ ผมต้องนั่งลงกับพื้นครับเพราะว่ามันปวดมากมันปวดมาก ปวดเป็นอาทิตย์ครับในตอนนั้นครับผมปวดเป็นอาทิตย์แต่ผมยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะผมคิดว่าผมไม่ได้เป็นอะไรเยอะผมพักผ่อนแล้วผมน่าจะหาย ช่วงนั้น ญาติก็พาไปหาหมออยู่นะฮะพาไปหาหมอไปฉีดยาอยู่ แต่ก็ไม่หายครับรอบนี้ไม่หายครับฉีดยา2 เข็ม3 เข็มแล้วก็ไม่หายครับ อาการมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับปวดที่หลังตอนนี้ปวดหลังเล้าลงขาเลยครับเล้าลงขาชาเท้าคือจะไปไหนมาไหนไม่คือต้องคลานอย่างเดียวครับต้องคลานอย่างเดียวครับแล้วเวลานั้นผมใช้เวลาอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ครับถึงจะได้ไปหาหมอเขาคือพูดง่ายว่า ดูแลพ่อจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปส่งแก ก็ไม่ได้ไปส่งแกในวันสุดท้ายเพราะว่าตัวเองเดินไม่ได้นั่นแหละครับ ทำให้ผมเดินไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ไปส่งพ่อ พอจากงานส่งพ่อเสร็จครับก็กลับเข้ากรุงเทพ ไปให้หมอตรวจครับ ปรากฏว่าครับหมอเข้าเครื่อง MRI เรียบร้อยเอ็กซเรย์เรียบร้อยครับว่าปรากฏว่าเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทครับ ก็ตกใจครับ ตกใจเพราะว่าสุขภาพผมยังอายุพูดง่ายนะก็ยังอายุไม่เยอะนะครับณตอนนั้นก็อยู่ที่38 37 38เอง ราคาค่าใช้จ่ายณตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับในเรื่องของการที่เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทตรงนั้นแค่ทำการเอ็กซเรย์ตรวจดูภายในแค่อยากรู้ว่าเป็นอาการแบบไหนแล้วก็ทำการกายภาพบำบัดเพียงเท่านั้นครับใช่ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายณตอนนั้น เป็นแสนใช่ไหมฮะเป็นแสนครับต้องบอกเลยว่าเป็นแสนนะครับยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับ พอรักษาทำการกายภาพไปได้ช่วงหนึ่งแล้ว คุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องผ่าตัดนะมันถึงจะโอเคมันถึงจะดีแต่ผมก็ว่าคำว่าดีนี่มันคือหายขาดไหมครับหรือจะกลับมา แบบกลับมาเป็นเหมือนปกติไหม พอผมถามไปแบบนี้คุณหมอก็บอกว่าคุณหมอก็ไม่การันตีนะครับว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม ผมก็เลยเริ่มไอ้นี่เอะใจแล้วก็ฟังจากหลายข้อมูลมาด้วยผมก็เริ่มเอะใจแล้วผมก็เลยไม่ตัดสินใจว่า ไม่ผ่าตัดดีกว่า คุณหมอผมไม่ขอผ่าตัดนะครับแต่ผมจะมาทำการกายภาพจนกว่าจะครบ คอร์สของคุณหมอ ในระหว่างนั้นครับผมก็ไปทำการกายภาพเรื่อยๆไปการกายภาพเรื่อยๆคือการดึงเส้นดึงอะไรนั่นแหละครับตาม วิทยาศาสตร์ของเขานั่นแหละครับก็คือทำมาเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นครับแต่ในเรื่องในดีขึ้นตรงนั้นคือการเดินของผมนะครับ แค่5 เมตร10 เมตรเนี่ยผมต้องหยุดนะครับหยุดพักหยุดพักจนคนแถวคอนโดผมนี่ตกใจเขามองครับว่าเอ๊ะคนนี้เป็นอะไรทำไมดูก็เหมือนคนไม่ป่วยไม่อะไรแต่ทำไมเดินเดินแล้วก็หยุดเดินเดินแล้วก็หยุด คือเดินกันไปทานข้าวไปซื้อข้าวมาทานวันนี้บอกเลยครับว่า ปกติเดินแค่5 นาที10 นาทีนี่จะถึงห้องไปกลับไปกลับแค่นี้พอแต่ตรงนี้เดินไปเป็นชั่วโมงครับเดินลงไปกลับมาเป็นชั่วโมงครับถึงจะถึงห้อง พอตอนนั้นครับผมก็เลยบอกคุณหมอว่างั้นผมไม่ขอผ่าตัดนะครับผมขอกลับไปรักษาตัวเองที่ บ้านก็แล้วกันครับขอไปดูแลตัวเองขอหาวิธีในการรักษาของตัวเอง ผมก็หาข้อมูลครับทั้งตัวผมเองแล้วก็แฟนผมครับก็ช่วยกันหาข้อมูลครับว่าที่ไหนดีอะไรดีเราซื้อมาทานกันหมดครับแล้วก็ไปกันนะครับ ไปกันครับไปหามาใช้ตัวเองทั้งหมดเลย แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นครับไม่ดีขึ้นจริงๆ ผมก็ยังมีอาการที่แบบว่ายังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองได้เต็มร้อยนะตรงนั้นครับครับวันนั้นครับจำได้เลยครับว่าวันที่ที่ผมสั่งซื้อกับพี่เขาคือวันที่14มกราคม แล้วผมได้รับในวันที่15พอผมได้รับปุ๊บผมโทรไปสอบถามวิธีการทานของเขาครับ ผมทานตั้งแต่วันที่15 2ก่อนนะครับทานตั้งแต่วันที่15ครับภายในระยะเวลา2สัปดาห์ครับ จากอาการที่ผมเล่ามาทั้งหมดข้างต้นครับ ได้ไม่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับเหลือเชื่อจริงๆครับจากอาการที่ผมเดินแบบปวดหลังร้าวลงขาชาปลายเท้านี่คือ step นะครับปวดหลังร้าวลงขาชาปลายเท้าใครเป็นณตรงนี้ครับอย่าชะล่าใจนะครับนี่คือ อาการของคนที่เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมหรือไม่ก็คนที่เป็น กระดูกทับเส้นนะครับตรงนี้นะครับอย่าชะล่าใจครับนั่นแหละครับผมทานไปอยู่แค่2สัปดาห์ครับ2กล่องเพียงเท่านั้นครับ นี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากตัว stc 30 ของบริษัทซุปเปอร์ไลท์นี่แหละแต่ถามว่ามันดีขึ้นมากไหมผมบอกเลยครับว่าผมพอใจมากครับจากแต่ก่อนที่ผมเป็นจากก่อนที่ผมไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองครับ ทานมาแค่2กล่องครับ ไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองได้สบายครับ ไปบริษัท ขับรถจากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์บอกเลยนะครับว่าสบายมากครับ บอกเลยครับว่าสบายมากชิลมากเลยครับณตอนนี้ถามว่าอาการมันหายขาดไหมครับยังไม่หายขาดนะครับมันก็ยังมีอาการตึง มันยังมีอาการตึงอยู่ครับแต่ถามว่าดีขึ้นมากไหมผมบอกเลยครับว่าจาก 100% ผมให้ 80% เลยครับจากอาการที่ผมเป็นแต่ก่อนนี้